สวัสดีครับพบกับช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม ตอนเย็นเราก็จะออกเดินนะครับผม ออกไปเล่นน้ำตอนนี้ก็รอแม่แทมมี่นะครับผม มาดู ว่าปฏิกิริยาน้อง สองเชือกจะเป็นอย่างไรนะครับผม ก็จะมาเจอกัน เฉพาะตอนเย็นนะครับผม <laughs> โอ้ไม่ตื่นเต้นนะครับผม เฮ้ยดูดู <laughs> ตอนเย็นก็จะมาเจอกัน อันนี้ นี่คือเวลาน้องเจอกันนะครับผมเวลาน้องทักทาย ทักทายกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ <laughs> นี่จังหวะนะครับผม มาเจอกัน ก็ เป็นวันที่4แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วนะครับผม เริ่มนิ่งแล้วนะครับผม นี่ก็จะดักเด็กดักเด็กหน่อยนะครับผม <laughs> มาเจอกันก็จะดักเด็กดักเด็กหน่อยเอา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> เตยไม่ยอมเตยไม่ยอมมานะครับผม พี่ไม่มาเตยไม่มานะครับผม เอากินหญ้าก่อนนะครับผมกำลังแสบ กำลังแสบ กินแต่หญ้าเด้ออย่ากินผักเขาเด้อ <laughs> กินผักนี่ต้องให้พี่ควานปลูกให้ใหม่นะครับผม <laughs> สิปลูกได้คือเก่าบ่เนาะบัดนี้ <laughs> สิปลูกได้คือเก่าบ่เนาะบัดนี้นะครับผมโอ้ยกำลังเสียบ ตรงนี้ ตรงนี้ที่หญ้าเขียวก็เพราะเขารดน้ำผักทุกวันนะครับผม <laughs> รดน้ำผักซื้อมือหญ้าก็เลยเขียว อึมตึม ก็จะมาเจอกันในช่วงเย็นนะครับผมปฏิกิริยาน้องก็จะเป็น แบบนี้แหละนะครับผมดอกแดกดอกแดกดอกแดก <laughs> ในช่วงเย็นนะครับผม ก็เริ่มหลายวันแล้วเริ่มนิ่งนะครับผมเริ่มเดิน เริ่มเดินเริ่มนิ่งจะไม่ค่อยดอกแดกเท่าไหร่นะครับผม ไป เตยมาเร็ว เตยมาเร็วเตยมาเร็ว นี่พี่เดินนิ่งจะตายนะครับผม พี่เทมี่เดินนิ่งนะครับผมเดินนิ่งนิ่งนะครับผมดู เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ <laughs> ดักแดกดักแดกนะครับผม <laughs> ได้กลิ่นอะไรไม่รู้นะครับผมใบเตยกับแม่เทมี่เอาเป็นยังหนาว เตยมา โอ้เตยแล้วเป็นยังไงก็ตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนี่เป็นยังไงนี่ซื้อเลขมาถือบ่มื้อนี้เนาะ <laughs> มาถือเลขว่าจะได้คือพากันตื่นเต้นเดิมมื้อนี้ <laughs> <laughs> โอ้ยดู ท้องน้องใบเตยกับท้องแม่ทมี่นะครับผม <laughs> ใบเตยท้อง แม่ทมี่ปกตินะครับผมโอ้ยท้องใหญ่ๆ <laughs> ท้องใหญ่กว่าช้างท้องอีกนะครับผม <laughs> สมบูรณ์ดีนะครับผม เจ้าของเลี้ยงดีเนาะนะครับผมเลี้ยงดีดูแลดีก็อ้วนนะครับผม มองไปก็ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเนาะนะครับผม <laughs> เดินทีตูดเด้งนะครับผม ตุ้ยนุ้ยมาก เดี๋ยวตัดไปที่ เกือบถึงแม่น้ำเลยนะครับผม ดูใบเตย ใบเตยเดิน <laughs> ตอนนี้ใบเตยนำหน้านะครับผม ใบเตยแซงหน้า <laughs> แซงหน้าแล้วใบเตย เอาแซงแล้วใบเตยเอา <laughs> ดักแดกดักแดกแล้วเตยดักแดกแล้วดักแดกแล้วเตย <laughs> วันนี้ดีใบเตยไม่ปาดหน้านะครับผมปกติใบเตยแซงนี่จะปาดหน้า <laughs> วันที่หนึ่งวันที่สอง วันที่หนึ่งวันที่สองนี่ ยางแซงปั๊บปาดหน้าพี่ไว้นะครับผม มัวให้พี่ยางเนาะปาดหน้าพี่ไว้ <laughs> ยานแต่พี่ สีหนียานแต่พี่สิไปก่อนนะครับผมน้องใบเตย <laughs> หางนี่ยกตลอดนะครับผมเตรียมพร้อมตลอดใบเตย <laughs> เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เดินถึง ท่าลงแล้วนะครับผม ถึงท่าลงน้ำแล้วตอนนี้ เอาลงไปลูก ลงไปแล้วหุ้ย นี่ถึงท่าลงน้ำแล้วนะครับผม
มีช็อตเด็ดๆแล้วค่ะแม่แม่งัวมา
โอ้ยช็อตเด็ด ควานน้องฟิล์มบอกว่า ช็อตเด็ดอีกแล้วแม่ๆวันนี้งัวมา <laughs> นู้นงัวกำลังจะข้ามมาอยู่นู่นนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับผม น้องใบเตยกับแม่เทมี่เริ่มเก่งแล้วนะครับผม <laughs> เริ่มเก่งเริ่มนิ่งแล้วตอนนี้ ก็จะด็อกแดกหน่อยก็แม่ใบเตยนี่แหละนะครับผม <laughs> น้องใบเตยก็จะด็อกแดกหน่อยด็อกแดกด็อกแดกนะครับผม ไปลาเตย ไปอาบน้ำไปพี่ไปแล้วพุ่น พี่ไปแล้วนุ่นไปเร็ว ไปเตยไป <laughs> เตยยังไม่เห็นวัว <laughs> ยังไม่เห็นวัวนะครับผมเตย โน้นงัวกำลังจะข้ามมาโน้น <laughs> ไปมีไป ไปมีไปแล้วไปเตยไป
บอกพี่ต้องลองก่อนพี่ไม่ลงผมไม่ลงอ่ะ
<laughs> วันนี้เกาะติดนะครับผมตามตูดนะครับผม ยิ่งกว่ากาวตาช้างก็ใบเตยนี่แหละนะครับผม ตามติดตลอด <laughs> กลัวหายกลัวหายนะครับผม กลัวแม่ทมี่จะหาย
แม่หนูไปเตยเห็นวัวแล้ว
ไม่กลัววัวแล้วน่าจะชินแล้วนะครับผม ปกตินี่เห็นวัวไม่ได้นะครับผมปกติ ก็จะด็อกแดกด็อกแดกตลอดนะครับผมถ้าเห็นวัว <laughs> นี่ อู้ นี่สร้างก็อาบ สร้างก็อาบหมาก็อาบเด้อพี่น้องนะครับผม <laughs> หมาก็ฮอนสร้างก็ฮอนนะครับ <laughs> เอาตัวนี้คือบ่ลงไปน้ำเขานี่เอาลงไป <laughs> อาบน้ำคือกันนะครับ <laughs> อาบเหมือนกันนะครับผมอาบน้ำเหมือนกัน
ขอหน่อยนี่ขอหน่อยนี่
นี่จุ๊บนะครับผม <laughs> คู่หูดูโอ วันนี้ทำไมนิ่งจังเลย เอานิ่งจังเลยวันนี้นิ่งจังเลย เอิม เอิม <laughs> วันนี้มีเสียงด้วยนะครับผม เพิ่งชมมานิ่งนะครับ <laughs> มีเสียงด้วยดูใบเตยเดินวนทำไมล่ะเตย <laughs> เดินวนเป็นเข็มนาฬิกาเลยนะครับผม เอาไปแล้วพุ่นไปแล้วไปซ้ายไปซ้าย ไปซ้ายแล้วนั่น <laughs> ชอบน้ำลึกนะครับผม <laughs> ชอบน้ำลึกนะครับผมนู่นไปนู่นเลย จะข้ามไปฝั่งสุรินทร์แล้ววันนี้ ข้ามไปเที่ยวดูฝั่งสุรินทร์แล้วใบเตยกับเมทามี่นะครับผม เติม โอ้มุดน้ำแล้วเตย <laughs> นี่เริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วนะครับผม คลายร้อนนะครับผมคลายร้อน <laughs> เตยตูดโด่งเลยนะครับผมแม่ ตูดโด่งไปเลยใบเตย <laughs> เนี่ย <laughs> ขาวนะครับผมเจ้าขาว อาบน้ำด้วย ช้างก็ร้อนเนาะนะครับผมสุนัขก็ร้อน <laughs> พากันลงมาเล่นน้ำกันนะครับผม เอาจะไปไหนนั่นลอยน้ำแข่งกันแล้วตอนนี้ <laughs> ลอยน้ำแข่งกันแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้วันนี้ฟิตจังเลยวันนี้ ลอยน้ำแข่งกันตลอดเลยนะครับผมไม่อยู่กับที่นะครับผมวันนี้ ดู <laughs> มุดน้ำที่เกือบล่วงนะครับผมเกือบล่วง <laughs> โดนแกงแล้วพี่ควานโดนแกงแล้วตอนนี้นะครับผม <laughs> โดนแกงแล้วตอนนี้เอาเต็มแม่น้ำเลยตอนนี้ เต็มแม่น้ำเลย <laughs> วันนี้ไม่ค่อยเล่นนะครับผมวันนี้ <laughs> โอ้ดูใบเตยมุดแล้วตอนนี้ <laughs> มุดไม่ค่อยมุดวันนี้ไม่ค่อยมุดน้ำนะครับผม นักประดาน้ำไม่มาวันนี้ <laughs> ปกติจะมุดแข่งกันเนาะนะครับผม <laughs> ปกติจะมุดน้ำแข่งกันนะครับผม เอา เอื้อมแล้วเอื้อมแล้ว เอื้อมแล้วตายแล้วเอื้อมแล้ว เอื้อมแล้ว เอื้อมแล้ว นี่เอื้อมแล้วเอื้อมแล้ว เอื้อม <laughs> เดี๋ยว เอื้อมแล้ว โอ้ยลงทีดูนักประดาน้ำมาแล้วตอนนี้โอ้ยล่วงแล้วน้องควานเรา เตย เฮ้ยถอย ขึ้นเลยนายขึ้นเลย ขึ้นงวงเลยขึ้นงวงใบเตยก็ได้ เฮ้ยตามลงแล้ว น้ำลึกไหมนั่นน่ะ ยกสูง สูงบนนั่งง่วงเลยนุ่นนุ่นไปแล้ว <laughs> เตย พาพี่ไปไหนนุ่น <laughs> เตยพาพี่ไปไหนนุ่น
เอาพี่ปิดตาเลยลูก
<laughs> เออ <laughs> เออดู นั่งบนงวงแล้วน้องฟิล์ม เอาแข่งกันแล้วทีนี้ <laughs> วิ่งแข่งกันแล้วในน้ำแล้วทีนี้ <laughs> มุดน้ำเก่งนะครับผม มุดน้ำเก่งมากไหมทมี่ <laughs> มุดทีมิดเลยนะครับผม เอาไปใส่นั่น ไปใส่นั่น <laughs> วันนี้เต็มแม่น้ำเลยวันนี้นะครับผม <laughs> ลอยน้ำแข่งกันเต็มแม่น้ำเลยวันนี้เอาไปใส่นั่น <laughs> เอา <laughs> มุน เล่นทีน้ำแตกกระจายนะครับผม <laughs> วันนี้น่าจะไม่ได้ขึ้นง่ายนะครับผมวันนี้น่าจะเล่นนานนะครับผมดูน้องไปนู่นนะครับผมนู่น ไปกลางแม่น้ำเลยนะครับผม วันนี้ก็อากาศร้อนทั้งวันเลยนะครับผม อากาศร้อนมากอากาศร้อนทั้งวันนะครับผม <laughs> คอยดู <laughs> มุดที่ตูดโด่งนะครับผม <laughs> คอยดู ดำจนมิดเลยนะครับผม โอ้ยเย็นหลายเย็นหลายชอบนะครับผมเย็นชื่นใจ <laughs> เย็นชื่นใจคลายร้อนนะครับผม ดำสมิดเลยนะครับผม เออ <laughs> เออดำมิดมากนะครับดำน้ำเก่งๆนะครับผมเมทามีดำน้ำเก่งมาก <laughs> ดูเห็นแต่พุงนะครับผม เลี้ยงช้างได้อึ่งแล้วนี่นะครับผมพี่พันธุ์ <laughs> เลี้ยงสร้างได้อึ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับผมมึงขี้โพ <laughs> เบิ่งทองไม่ใหญ่ๆนะครับผม <laughs> เวลาดำมุดไปแล้วนะครับผม <laughs> ดำสมิดเลยนะครับผม <laughs> เห็นแต่พุ่งนะครับผม ปลาปลาปลาเร็ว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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเต็มที่เร็ว มาเตยมามาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาลูกหลามา มาลูกหลามา ไป ไปเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ไปไปเร็วไปเร็ว ไปเฮ้ยไปดู ขาวขาวขวางทางไว้ <laughs> ขาวขวางทางไว้ เจ้าขาวเจ้าขาวอยากเล่นด้วยเนาะนะครับผม เจ้าขาวอยากเล่นด้วยนะครับผมก็หยอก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  นั่นเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว <laughs> ถ้าเสียงมาอย่างนี้ เดาสถานการณ์ได้ว่า วันนี้น่าจะแยกออกจากกันยากนะครับผม <laughs> เฮ้ย ชอบชวนเล่นนะครับผมน้องใบเตย ชวนพี่เล่นนะครับผม ก็จะใช้เสียง ใช้เสียงใช้ มือเคาะดินเนาะนะครับผม ใช้มือเคาะดินใช้เท้าเตะเท้าเตะนะครับผม เตะฝุ่นเตะดิน ชวนพี่เล่นเนาะนะครับผมก็จะ ด็อกแดกด็อกแดก <laughs> ด็อกแดกด็อกแดกหน่อยนะครับผม ไปลูกไป นี่ชิวๆเลยนะครับผม ได้อาบน้ำแล้วก็ เย็นชื่นใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เมทามี่กับน้องใบเตยมาอาบน้ำเพื่อคลายร้อนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวน้องใบเตยนะครับผม และครอบครัว น้องชูใจและแม่ทามี่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ